เรื่องของขีดจำกัดเวลาขึ้นมาสักเล็กน้อยเพราะว่าเราอยู่กันในพื้นที่ตัวเมืองกันด้วยนั่นเองนะครับในเวลาอาจจะกระชับลงมาสักเล็กน้อยนั่นเองนะครับแต่ยังไงก็ต้องกราบขอบพระคุณด้วยนะกราบขอบพระคุณด้วยนะครับนะกับทางด้านของคณะท่านภาพของพวกเราในค่ำวันนี้กับทางด้านของพระครูประหลัดอภินันท์นะครับโชติธีโรนะครับท่านผู้ช่วยเจ้าวาดวัดมหาธาตุวรวิหารด้วยนะครับกราบขอบคุณอย่างยิ่งเลยสำหรับความไว้เนื้อเชื่อใจแล้วก็โอกาสในครั้งนี้กับพวกเราทีมงานของมังคุดเพชรโปรโมชั่นกันด้วยเองนะครับนะแล้วก็ขอบคุณทุกท่านด้วยแล้วกันนะที่วันนี้เดินทางมาร่วมสนุกกันนะครับนะสำหรับท่านที่ร่วมซื้อเก้าอี้หรือว่าเช่าเก้าอี้นะครับรวมทั้งสิทธิ์บัตรกันด้วยนะครับนะทั้ง5ใบ10ใบแต่ก็แล้วแต่ก็ตามนะครับที่ได้ซื้อติดบัตรกันไปนะครับทุกท่านถือว่าได้ร่วมทำบุญนะครับอีกหนึ่งเส้นทางด้วยกันนะสำหรับค่ำคืนนี้กันด้วยก็ต้องกราบขอบคุณด้วยนะครับแล้วก็สำหรับสายบุญทุกท่านนะครับอย่าลืมแล้วกันในวันที่19นะครับเวลา
ครับผม ครับผม อ่าฮะ
19:39 น.
ครับผม
นะครับมาส่งน้ำพระกันด้วยที่ วัดมหาธาตุวรวิหารด้วยนะครับกราบเข้าไปด้วยอ่ะโอเคแล้วกันเดี๋ยวยังไงช่วงนี้นะครับขออนุญาตลากกันแบบยาวๆในช่วงโค้งสุดท้ายกันเลยนะครับนะเรียนเชิญร่วมสุขได้เลยทุกท่านกันครับ
ครับผม
รำวงบ้านฉันครับผม
เรียกเชิญกับผมในช่วงนี้นะฮะ ขึ้นมาเลย
ไอ้ไข่นุ้ยอีกแล้วเหรอวะเนี่ย
เออ นั่นสิ
ไอ้ไข่นุ้ยมาอีกแล้ว
เออ เอา เออเออเออ มาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกสิบบ่หุ่นมาชอบคือคักแท้นออายสร้างบ่อยากอายตอนเว้าน้ำผู้สาวสร้างบ่อยากอายตอนเว้าน้ำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นไห้แท้นอ
ไอ้ไข่นุ้ย
โอ้ โอ้ละนา กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายรุ่นใส่แบบสบายรุ่นเปิดทางมาพร้อมคงเสียนเนาะนอเห็นแล้วอยากหัวรอคงเสียนเนาะนอเห็นแล้วอยากหัวรอโอ้พอคุณรูปหล่อ ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้ โอ้ละนา โอ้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 ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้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 ลืมหัวสิบลืมหัวสิบลืมหัวสิบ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 โอ้ โอ้ละนา ลืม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 หัวสิบเอ้าลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบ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  แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกสิบมาหุ่นมาชอคือคักแท้นออายสั่งบ่อยากอายตอนเว่าน้ำผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนเว่าน้ำผู้สาวกางเกงในสีเขียวคือเป็นไฮแท้นอ
อี สกปรก
โอ้ โอ้ละนา
มันเป็นแฟชั่น
อ๋อ
เกงในสีเขียวเนี่ยนะ
กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายรุ่นใส่แบบสบายรุ่นเปิดหน้าต่างมาพร้อมคงสีเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวรอคงสีเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวรอโอ้พอคุณรูปหล่อ ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้ โอ้ละนา โอ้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 ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้โอ้โอ้ลืมหัวสิบลืมหัวสิบลืมหัวสิบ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 โอ้ โอ้ละนา ลืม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 หัวสิบอ้าวลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบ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 
เอาช่วงนี้ขอให้ผมได้จับหน่อยแล้วกันนะครับผม
ชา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 เฮ้เฮ้ยบายยบาย 1 2 3
สวัสดีครับเรียกหนูว่าไอ้ซาบตรงนี้ไม่ได้คนเท่ไม่ได้คนเฟี้ยไม่ได้คนจับจับสวัสดีครับเรียกหนูว่าไอ้ซาบตรงนั้นไม่ได้คนเท่ไม่ได้คนเฟี้ยไม่ได้คนจับจับแล้วพี่ยังไงดีครับถ้าหนูอยากเลี้ยงยีราฟเคยเลี้ยงแมวแล้วมันไม่ใช่หนูมันไม่ใช่จับ จับของแท้จับของแท้จับของแท้แล้วก็จับของแท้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 แล้วก็จับของแท้จับของแท้จับของแท้ของแท้แล้วก็จับของแท้จับของแท้จับของแท้ จะให้หนูร้องให้หนูเต้ ให้หนูเล่นอะไรก็น่าจะเรียกหนูน้องเรียกหนูพี่เรียกคนนี้อย่างนี้ก็ได้หน้าหนูมันก็อาจจะมึนแต่ขอตัวทีว่าหนูนมแนมมาบางทีมันก็อาจจะตึงแต่ขอตัวทีเอ้าหนูของแท้จับของแท้จับของแท้จับของแท้แล้วก็จับของแท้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 แล้วก็จับของแท้
เอาจับของแท้จับของแท้
จับของแท้แล้วก็จับของแท้
เอาจับของแท้จับของแท้
สวัสดีครับเรียกหนูว่าไอ้ซับตรงนี้มีคนเท่มีคนเฟี้ยมีคนจับจับสวัสดีครับเรียกหนูว่าไอ้ซับตรงนั้นมีคนเท่มีคนเฟี้ยมีคนจับจับแล้วพี่ยังไงดีครับถ้าหนูอยากเลี้ยงยีราฟเคยเลี้ยงแมวแล้วมันไม่ใช่มันไม่ใช่หนูมันไม่ใช่จับ จับของแท้จับของแท้จับของแท้แล้วก็จับของแท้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 แล้วก็จับของแท้
เอาจับของแท้จับของแท้
จับของแท้แล้วก็จับของแท้
จับของแท้จับของแท้จับของแท้
จะให้หนูร้องให้หนูเต้นให้หนูเล่นอะไรก็ได้จะเรียกหนูน้องเรียกหนูพี่เรียกคนดีอย่างนี้ก็ได้หน้าหนูมันอาจจะมึนแต่ขอโทษทีหนูไม่นมแนมบางวันมันอาจจะลืมแต่อยากให้รู้ว่าหนูของแท้
จับของแท้จับของแท้
จับของแท้แล้วก็จับของแท้
เอาจับของแท้จับของแท้
จับของแท้แล้วก็จับของแท้
จับของแท้จับของแท้
จับของแท้แล้วก็จับของแท้
จับของแท้จับของแท้
จับของแท้แล้วก็จับของแท้เด้อ
เยอะไป one two three five one ทับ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  one two three
โย
อ่ะพี่น้องจ๋าด้านล่างถ้าพร้อมแล้วเรียนเชิญด้านบนได้เลยนะจ๊ะยาวๆไปกับเรามังคุดเพชรโปรโมชั่นจ้า จ้ามา เฮ้ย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 
โอเค one two three รักสิเป็นไรขอบอกให้หน่อยได้ไหมพี่น้องและชนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม รักสิเป็นไรขอบอกให้หน่อยได้ไหมพี่น้องและชนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม
รักสิเป็นไรนะน้องอยู่ท้องน้องหมายถึงท้องเสียนะน้องไม่ต้องกลัวนะน้อง
ลุกขึ้นมาฟ้อนอย่าไปกลัวนะน้องอย่าไปท้อนะน้องลุกขึ้นสองใจอย่าพี่ไม่มีแต่ถ้าสองทีอย่าพี่พอไหวเฮ้ยน้องนี่ก็หน้าตาดีขอถามดูสิยังไม่มีผัวใช่ไหมกินเหล้ากันอยู่ดีๆก็หันมาอีกทีเพื่อนกูไปไหนอะพี่ขาไปส่งหนูทีใส่ก็เป็นคนดีจัดไปจัดไป หนูมีผัว
ยังไง
ไม่เป็นไรมันไม่มีผลอยู่แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โหเอิร์ธ
ว่าไงนะ
หวานเจี๊ยบ
ไปเฮ้ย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 
เอา one two three
รังสิตเป็นไรขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมพี่น้องและฉันไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม รังสิตเป็นไรขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมพี่น้องและฉันไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม
รังสิตเป็นไรนะน้องอย่าจะท้องนะน้องทำไมถึงท้องเสียนะน้องไม่ต้องกลัวนะน้องลุกขึ้นมาฟ้อนอย่าไปกลัวนะน้องอย่าไปท้อนะน้องลุกขึ้นส่งใจอย่าพี่ไม่มีแต่ถ้าสองทีอย่าพี่พอไหวเฮ้ยน้องนี่ก็หน้าตาดีขอถามดูสิยังไม่มีผัวใช่ไหมอ่ะกินเหล้ากันอยู่ดีๆก็หันมาอีกทีเพื่อนกูไปไหนพี่ขาไปส่งหนูทีใส่ก็เป็นคนดีจัดไปจัดไป ทีหลังไม่ต้องไปส่งพี่นะจ๊ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
รถมึงพังไง
ว้า
เฮ้เฮ้เฮ้
ผู้ไหนวะเฮ้ย
เออ
โอเค
เอา
หัวสูเสีย เยอะไปเยอะไป โอเค ในช่วงนี้น้องฝนน้ำมันนันจะร้องเพลงให้ทุกท่านฟังแล้วนะจ๊ะ สวยๆวันนี้
จ้า
ใส่โบที่ขาวด้วย โอ้โหหวานเจี๊ยบเลย
อยากกินนมครกดีจังแต่ตังไม่มีสงสัยจะ
แหวแวบ
อยากกินมันมาตั้งนานนมครกโบราณเรากินตลอดมาเก็บตังมาได้ทันทีวันดีคืนดีไม่ค่อยจะมา
แหวแวบ แหวแวบ
คุณบ้าต่อมาอย่างนี้วัน นี้สอรี่นมครกมันหม
One two three five ว่ามันหมดนะจ๊ะช่วงที่ขายดีขายดีนะคะคงสวยอ่ะพวกนี้มาใหม่อีกทีเดี๋ยวป้าแต่ไปนะคะคนสวยอ่ะใช่ไหนอ่ะใช่ทานแล้วก็ใส่ผงใส่ภาชนะคนสวยแต่แอมเหมือนไม่ชอบกินผักบ้า
ด จริงเหรอ ป้าปัง
บอยบอยบอยมา
บอเดินตามผักชีหน้ามวยอ่ะมันหมดนะจ๊ะโทษทีขายดีนะคงสวยอ่ะพรุ่งนี้มาใหม่อีกทีนะแต่ฟรีนะคนสวยอ่ะใช่ไหนอ่ะใช่ทานแล้วอ๋อจัดหนักเลยนะคนสวยอ่ะอาหมวยมากินผักอ่ะตักผักชีนะอาหมวย
ป้าเป็ด พี่ชายอยากกินนมครกขอแบบสดๆถ้ามันยังมีไส้กรอกไส้ครีมไส้อร่อยไปถึงไส้ชั่วมาได้ก็ดีกลับมาถึงบ้านยืนให้ดูคุณพี่ชายต่อมาทันทีนมครกมันไม่ต้องปองนี่
จะกระบุ๋มบุ๋ม เกาะแกะ เกาะแกะ
มันห่อหมก
One two three five ลายมันหมดนะจ๊ะช่วงที่ขายดีขายดีนะคะคงสวยอ่ะพรุ่งนี้มาใหม่อีกทีเดี๋ยวป้าแถมฟรีนะคะคนสวยอ่ะใช่ไหนอาใช่ใช่แล้วก็ใส่ผงใส่ผักเชนะคนสวยแต่อาเหมือนไม่ชอบกินผักบ้า
ไม่ใช่ละที จริงเหรอ ป้าปัง
บอยบอยบอยมา
บอเดินตามผักชีหน้ามวยมันหมดนะจ๊ะโทษทีขายดีนะคงสวย
รำวงบ้านฉันครับ
ป้าเป็ด
อ่ะพรุ่งนี้มาใหม่อีกทีนะแถมฟรีนะคนสวยอ่ะใช่ไหนอาใช่ใช่แล้วอ๋อจัดหนักหนักคนสวยอ่ะอาหมวยไม่กินผักอ่ะตักผักทิ้งนะอาห
ผม
ย่อย
มวย
เอาช่วงนี้ ย่อย มา
ข้อแห้งแล้วพี่น้องเอ้ยข้อแห้งแล้ว
ช่วงนี้อัตหิอัตโนนาโถแล้วกันนะครับผมตั้งแต่สิ้นพึ่งแห่งตนช้า
เฮ้ย
จ้า
อันนี้บวชมาได้ดีแล้วเนี่ย ใช่
ช่วงนี้เรียนเชิญญาติโยมกรวดน้ำเลย
ใช่ใช่
ก็คอมันแห้งที่คอมันแห้งเพราะเอาแต่นอนร้องไห้ร้องมาทุกวันตั้งแต่รถเขาทิ้งไปเสียใจ
ร้องไห้
ได้แต่กลืนน้ำตาแต่มันไม่ดับกลาย
เยี่ยม
คอมันเลยแห้ง
One two three ไป
อยากดื่มสักแก้วให้ลืมว่าเคยเศร้าใจ
และเศร้าใจ
ขออีกสักแก้วเสียแล้วจะเริ่มต้นใหม่เอา
พอ
เอาใหม่เอาใหม่เอามาอีกแก้วหนึ่งก็คนมันคอแห้ง
เอาพอ คอแห้งไม่ว่าอย่างอื่นอย่าแห้งอย่างเดียว
แห้งเหมือนกัน
วาย
กระเป๋าแห้ง
อ๋อ เอาบายบายบาย
นี่เมื่อกี้ภาพที่ขึ้นหัวเลยเนี่ย
คืออะไรวะ
เออ
ปิ
ก็คอมันแห้งที่คอมันแห้งเพราะเอาแต่นอนร้องไห้ร้องมาทุกวันตั้งแต่รถเขาทิ้งไปเสียใจ
ร้องไห้ เสียใจได้แต่กินน้ำตาแต่มันไม่ดับกระหาย
ได้แต่กลืนน้ำตาแต่มันไม่ดับกลายคอมันเลยแห้ง
One two three
อยากดื่มสักแก้วให้ลืมว่าเคยเศร้าใจ
และเศร้าใจ
ขออีกสักแก้วเสร็จแล้วจะเริ่มต้นใหม่
พอเหอะ
เอาใหม่
เอาพอเหอะ
เอาใหม่เอามาใหม่อีกแก้วหนึ่งก็คนมันคอแห้งหวังว่าเครื่องดื่มจะแรงพอให้มันจะลอความโศกความเศร้า ให้มันบรรเทาความเหงาในใจ
ไม่ต้องพูด
เข้าใจแล้วว่ามันไม่ดีแต่ช่วยให้ใจคนโดนย่ำยี แก้วนี้ สุดท้าย ก็คอมันแห้งที่คอมันแห้งเพราะเอาแต่นอนร้องไห้
ร้องไห้
ร้องมาทุกวันตั้งแต่โดนเขาทิ้งไปเสียใจ
และ
ได้แต่กลืนน้ำตาแต่มันไม่ได้ปลา
One, two,
มันเลย อยากดื่มสักแก้วให้ลืมว่าเคยเศร้าใจ
และเศร้าใจ
ขออีกสักแก้วเสร็จแล้วจะเริ่มต้นใหม่
พอเหอะ
เอาใหม่
อุ้ยพอเหอะ
เอาใหม่เอามาใหม่แก้วหนึ่งก็คนมันคอแห้ง
ดูนี้เอาใจคนโสดบนเวทีทุกท่านด้วยเลยกันนะครับผม
ครับครับ
คนโสดยกไว้ one two one two three go.
ยกไว้จ้า เฮ้เฮ้ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมวันนี้ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณสำหรับมิตรรักนักรำทุกท่านนะครับนะขอบคุณพื้นที่ใกล้เคียงทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ต้องกราบขอบคุณสำหรับความไว้เนื้อเชื่อใจกับพวกเราทีมงานของมังคุดเพชรโปรโมชั่นด้วยนะครับ ขอรับขอบคุณนะครับจากพวกเรามังคุดเพชรโปรโมชั่นนะครับพร้อมด้วยน้องนักรำนะครับจากทีมงานของน้องโบว์ นภาพรด้วยนะครับสำหรับค่ำวันนี้นะครับเวลาส่งท้ายกันนะฮะ
รำวงบ้านฉันครับผม